ครับสวัสดีครับวันนี้ผมส.สมเกียรตินะครับ จะมาบอกวิธีการบูชาไข่หลอดไข่ลมนะครับไข่เล็กไข่จิ๋วนะครับเนี่ยลูกขนาดนี้นะครับ ไข่หลอดไข่ลมนะครับ ลูกเล็กขนาดนี้นะครับ ผมนะฮะเท่านิ้วโป้งมือนะครับไข่หลอดไข่ลมนะฮะ นะครับ วิธีการบูชาก็มีอะไรบ้างหนึ่งมี ดอกไม้ มีตัง9 บาทนะครับ9 บาทหมายความว่าขอให้เจริญความก้าวหน้านะครับ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้า และมีไข่มีข้าวเปลือก นะครับ วิธีการนะครับก็ธูปก็16 ดอกนะครับนะธูป16 ดอกนะครับนะ วิธีการนะครับก็จะมีบทสวดคาถานะครับ อัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ19ชั้นฟ้า16พรหมา5ชั้นดิน14ภูมิบาดาล เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้านายสมเกียรติแก้วแสน ข้าพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการล่วงเกินหรือกระทำอันใดก็ตาม ต่อสัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เลี้ยงนี้ขอให้ สัตว์ทั้งหลายไก่ชนที่ข้าพเจ้าเลี้ยงนี้อโหสิกรรมอย่ามีเวรกรรมต่อกันเลยขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ข้าพเจ้านายสมเกียรติแก้วแสน ขอนำไข่ที่ข้าพเจ้าได้บูชาวันนี้เอาไปเป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้ข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆโลปุปกายะ ปุกพุทธคุณไข่พุทธสังมิสังฆโลปุปกายะปุกพุทธคุณไข่พุทธสังมิสังฆโลปุปกายะปุกพุทธคุณไข่พุทธสังมิ สาธุ ขอให้พระเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยเถิด ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีครับหลังจากนั้นเราก็รอธูป16 ดอกที่เราจุดนี้นะครับผมครับ ก็ เสร็จพิธีเราก็นำไข่ที่เรา นะครับ ไหว้นี้นะครับบูชานี้เอาไปบูชาเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะครับ อันนี้คือเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับผมนะเป็นความเชื่อนะครับผมเป็นส่วนบุคคลนะครับแล้วแต่นะครับว่าท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับเป็นความสบายใจของแต่ละคนนะครับแต่ส.สมเกียรติมาบอกวิธีนี้นะครับจะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองนะขอเข้ามานะครับไก่ชนนะครับที่ข้าพเจ้าได้เลี้ยงไว้ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกระทำนะขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะครับผมนะครับ ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีแต่ความสุขความเจริญนะครับกับคลิปนี้ส.สมเกียรติต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ